แต่งบ่เขาแล้ว
บ่ยา
คือบ่หาจัดพาข้าวช่วยผู้เฒ่าสู ผู้นั้นก็เล่นแต่เกมนักเลง
สามมัด 50บักนายนั่นไปตลาดวันผิดเมื่อวานนี่ล่ะแม่บ่ได้ไปดอก มันซื้อหมากไม้ซื้อ หมากนี่มา บอกให้ขึ้นก้อยกิน
ขี้ดื้อใหญ่ต้น
นกมาวันแม่สินก
ครับผม
ถ่ายอู้แม่ลงเฟซนะ
โอ้ย แม่อยากลงบ่ดี
ลงตัวเนาะ
ลงเฟซตัวคนยังเห็นว่าติ
ไม่เป็นอันอยากลงเฟซ
บักไอ้
เห็ดง่ายๆลูกเห็ดง่ายๆตอนง่ายๆมา
บักไทเกอร์บักไทเกอร์
ไอ้จอยก็บ่เฮ็ด
มันเจ็บดากมันข้างเบิดคืนมันว่า
เอา มันจะตำง่ายก็ตอนสั่น
ยายก็ตัวสั่น โอ้ยต้องออกสันตัว
วันที่12 สิงหา
น้ำโคก
หาเว้า
วัดป่าหนองเป้า
คิดว่ามันงามมันเอาหัก
จะได้ไป
โอ้ยมือตาย
ในล่า
อยากจองบ้านหลังสีใดก่อน ฮะ ออกไปสีเหลือง
ลุกไปดองขายก็ไม่ได้หมดผักหอมปอม
ใหญ่เร็วดีหมาเดือนเดียวสิ2 เดือนเนี่ย
ยังหน่อยๆลกไปบ้านคอ
มันเนี่ยบักเบิ่งปลูกไว้ตัวใหญ่อยู่
ถ้ากันนั่นก็สิลวกใช่ไหม
บ่ผักอันนี้บ่ลวกดอกนี่
เอามาไปเป็น
มาผักขั้นจอมาคุณ
บ่ไหวหยัง
เอาหมูมันอยู่นี่ ไอ้จง
ใช่เรื่องนี้บ่
เจ้าแม่ยังถามหา ใส่ชุดนั่นชุดนี้อยู่ มาตักอันนั้น มาแต่ง
แล้วก็เป็นอย่างนี้นะ
เป็นตะเมียเถอะ ของผู้น้อยที่นั่นเจ้าไม่ใช่ก็ได้
สลาม
บักเจ้าข้าว
เขาบริกินอยู่แล้ว สลามมันเดิม
ผมงามบ่ว่าตักมาในสวน
ส
ผมงามได้บ่มักสิ มักผมยาว
ข้าวนั่นออก
เอาอันนั้นออกแล้วมุดลูกบาทเดียว
สูก็เป็นสังคมก้มหน้าคักแท้อยู่นี่ <laughs> อีหล่าแนมกล้องจักบาทแหน่หน้างามงามยิ้มพร้อมหนึ่งสองสาม
อย่าฟ้าวอยู่ท่านั่งไม่สวย
เออเอานั่งใหม่
ทำไมต้องมาถ่ายตอน
หนึ่งสองยิ้มหนึ่งสองสาม โอเค
ตอนหนังมันกวนขึ้นสิบ่
ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ มื้อนี้มาจังหันวัดป่าหนองเป้า
ทำก็แหลกจริงจะได้
เอาบักถั่วสดก็มาไว้น้ำนี้
เดียว
แท้
มันอยากมันปีนออก
นั่นประกอบ ทับประกอบใส่มันเด้
นี่ก็มีคือกัน นี่เด้
เงาต้น
นี่
สุกบ่ล่ะ
ย่างจ้ะ
เฮ็ดจังไดล่ะใส่บัดนี้ทุบทุบแล้วมันแตก
ก็ตำแต่ที่แรกซั่นดอกลูก บ่ต้องใส่หัวมันล่ะ
ใส่มันจังแซ่บ
ฝานใส่ ฝานใส่ก็ได้
ใส่กับใส่
มันจังเข้ากัน ไปทุบปุยปุยให้เขาน่ะทุบแล้วก็ให้มันแตกออกมาหวานลง
ฝานใส่ก็ได้
ยำมุนๆเอา
เพิ่นคุยถูกตอนบักกอกสิบ่ฝาด
ซ้ำนั่นล่ะ
มันสมมันสมประกอบมันฝาด
ทางมัน
หน่วยมันดิบแล้วมันฝาด ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ